นะ สวัสดีจ้าพี่น้องกินข้าวเด้อจ้าวันนี้ผักก็ไม่มีอะไรมากพี่สาวไม่กินผักวันนี้มาบ้านใหม่พี่สาวยังไม่มีอะไรเรียบร้อยเลย มานั่งขี้โม้เฉยๆนี่แหละ ขั่วไก่เหนียวผัดไก่เหนียวนี่แหละพี่น้องไก่บ้านเองนั่นแหละ พี่สาวยำวุ้นเส้นก็มีผักชี มีแค่นี้แหละผักน่ะ กินได้อยู่ มาเด้อจ้ามากินอันยำวุ้นเส้นก็ไอ้ผัดไก่เหนียวนี่กัน พี่สาวเขาไม่อยากออกกล้อง วันนี้ตาหวานเยิ้มนิดนึง ไฟสปอตไลท์ส่องมาโอ้ยอย่างงาม งามยังดึกดำบรรพ์พูดแล้ว <laughs> งามแบบดึกดำบรรพ์
งามยังไงวะ
รุ่นไดโนเสาร์ เออขำๆพี่น้องเอ้ยอย่าเครียดหลาย เลิกกันเลิกงานมาก็สนุกสนานกัน ดูพี่สาวให้เขา พี่ กินอิ่มถึงพรุ่งนี้พุ่นล่ะ แม่กำลังอันตั้งกล้องอยู่พี่สาวบอกเอาตูดไปละเด้อว่าสันทิ้งตูดไก่กัน ชายกลางเลี้ยงลูกวันนี้ก็เลยมาหาพี่สาวอยู่ยายมาอยู่ใกล้กันแล้ว เสียงไอ้ห้องมันก้องโพดห้องมัน
ใช่กลางนี่ใครวะผัว
วะ <laughs> ชื่อชายกลางนี่กันนิ้งหยุดจะมาน
อืม หาร
มาสวัสดีพี่น้องในจักหน้อยนึงเจ พี่น้องก็อยากเห็นอยู่
อะไรวิ่ง
มันเป็นอย่างดอก ไฟไฟสปอตไลท์
ไม่ยังก็อยู่ในเทคนะเฮ้ย
ไฟสปอตไลท์มันเอ สะท้อนแสง
เอามันวิ่งงันล่ะ
กินน้ำแอปเปิ้ล
เขาสีเสื้อติ
โอ้ยนานๆกินที บ่ไหวบ่ไหว
อือหือ ถ้าหนูไม่เชื่อพี่ว่าไก่เหนียวนะหนูหาปีกยันไง
ไก่เหนียว
เดี๋ยวไม่เข็นไก่กูไก่ก็ อะไรวะ
หนุดกินเขาต้องมีผักพี่สาวไม่ชอบกินผัก กินเป็นอยู่สองอย่าง ถั่วฟักยาวกับแตงกวา
อะไรนะ
ถั่วฟักยาว
ผักยาวคืออะไรวะ
ถั่วฝักยาวไง
อ๋อ
ยาว
ถั่วฝักยาว
<laughs> พี่สาวแกไม่เข้าใจภาษาโคราช
อืม มาแซ่บแซ่บ
พี่สาวอายกล้อง ไม่ค่อยเข้ากล้องหรอก
เสียงก็พอแล้ว
เห็นอยู่วันเอ วันที่ว่านุชลงเอถวายพระพรเอถวาย เอส่งพ่อหลวงสู่สวรรคาลัยนั่นเห็นแกอยู่ ที่มันร้านนี่ไฟสปอตไลท์เลยพี่น้อง ตาลาย ตาลายไหม ไฟสปอตไลท์
ทำไมมันวิ่งกัน
จะตอบแป๊บ พี่น้องเอ้ยอย่าว่าเดี๋ยวมันเป็นลายๆไฟไฟสปอตไลท์มันตั้งใกล้ มันก็เลยเป็นเหมือนที่พังไม่พัง ละไม้ดวง อย่างเพชร อลังการ
ทีหลังอย่ากินเผ็ดขนาดนี้นะ
อืม
เผ็ดเกินไหม
แต่ว่าอร่อยอยู่ พี่สาวทำแซ่บ
อุ้ยผู้บ่าวของขางมากแหม่
<laughs> อยู่กันสองคนพี่น้อง ปล่อยใช้กลางอยู่บ้านเลี้ยงลูก
คือว่านั่งกินข้าวปลาเนาะ
อืม ใช่
อืม
พี่สาวบอกคิดถึงตอนนั่งกินเอ เขา อยู่ในป่า หาเห็ด โอ้ยผักตก อืม ยำหมูยอ
เดี๋ยวก็บอกมันขึ้น
อืม พี่สาวแกชินในการที่หนูกินคำใหญ่
อืม
<laughs> คนกินผักเนาะ อืม อืมแซ่บ เอาพี่น้องปอนจะคำนึง
จะปล่อยในถึงแปด
อืม เม็ดพริก พี่สาวคนศรีสะเกษเด้อจ้าพี่น้อง คนงาม ไม่อยากออกกล้อง อายแทะกล้อง บอกหาสวัสดีพี่น้องกันมาสวัสดี สวัสดีแอบแบบแอบแอบ
ยิ้มใส่กล้องอยู่นะทำเป็นเล่นไป
ยิ้มบอก
อืมก็ยิ้มอยู่เนี่ย
ก็ไม่เห็น
เอาเขาทางของเขาได้ใจเนาะ
พอมันน่าจักหน่อยนึง สวัสดีแล้วแน่พี่น้องนะหลายคนเด้อ
เดี๋ยวไปทำสวยกัน อืม
พี่น้องอยากเห็นเด้อพี่สาว อายกล้อง
โอ้ยอยากได้กระเทียมดอง
จ้ะมโนเอา
อืม
พี่สาวอยากได้กระเทียมดองบอกมโนเอา โอ้ยดู มันอยู่ใกล้สปอตไลท์มันดูดกัน
อืม
กินคำใหญ่ๆพี่น้องเลยพี่สาวไม่ด่าหรอกคนอื่นด่าแต่พี่สาวไม่ด่า <laughs> บ่นเฉยๆ
ขึ้นในใจ
อืม
อืม เนี่ยไอ้ผักไอ้อะไรเนี่ยไอ้เนี่ย
กระเฉด แล้วก็เฉดน้ำ
มันเข้ากับยำดีด้วยเหรอ
อืม ยำเล็บมือนาง
อืม
ยำตีนไก่อร่อย
ตัดมา
<laughs> โอ้ยแปดนาทีได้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 
ยำเล็บมือนางเนาะ
บ้านยังไม่แล้วพี่น้องไม่กล้าให้ดูดอก ตอนนี้ไฟสปอตไลท์มันแรงมันก็เลยทำให้เป็นลายๆจะด่านุดเด้อว่าตาลาย เนี่ยนั่งเพื่อนกินข้าว นั่งตีตะหมัดมันเกิงเลย นั่งตีตะหมัดอย่างใหญ่
ใครทำมาเพชรที่ไหน
แมว แมวทำ ใส่น้ำตั้งครึ่งกระทะ
ไม่เผ็ดเหรอ
เพชร โอ้ยพริก
ซื้อมาจากร้านไหนวะกู
พี่สาวแกปลูกปลูกพริกกินเองเผ็ดแต่แท้
ปลูกเป็นไร่ขายเป็นโล
อืม
ตาย
<laughs> ตายสองคนนี่แหละ ได้ยินเสียงก็เอาเถอะเนาะพี่น้องพี่พี่สาว งาม
หลังๆนี่เจ้ากินเผ็ดได้เยอะนี่
พี่สาวงาม อืม
สู้ได้นะ
มันโล่งไงทำงานเหนื่อยเนาะ ทำงานเหนื่อยกินเพชรเนี่ย นั่งกินข้าวที่บ้านเองเนี่ยนะนั่งตีตะหมาดเลย อายทำไม มันอยู่กระท่อมกระท่อมนาเนาะ
อืม โอ้ผมหน้าเป็นยังหิบเป็นหิบนะ
แม่นอยู่
ตาย
อืมพี่สาวตักข้าวให้ อิ่มถึงพรุ่งนี้พุ่นน่ะ บ้านยังซ่อมยังแซมไม่แล้ว มันก็เลยต้องใกล้สปอตไลท์มันอยู่ใกล้สปอตไลท์ก็เลยลายลายหน่อยนึง ขอโทษหลายๆด้วยจ้าพี่น้อง พี่สาวไปเอาพริกไปเอาผักไปเอาพริกไปเอาผักมาขา อืมเผ็ด
อืม
เผ็ดหลาย บอกพี่น้องนะแม่เผ็ดมากๆเลย
อืม เผ็ดอีหลีเหรอ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ได้ยินเสียงก็เอาเถอะเด้อพี่น้อง คนงามศรีสะเกษที่ละ
เบิ่งแต่เพื่อมือกับพ่อละล่ะที่ให้หลายประกาศออกกล้อง
โอ้ยอย่าไปเชื่อ งามงาม สวย เสียอย่างเดียว กินผักไม่เป็น
กินผักก็เป็นยังไงกินเป็นอยู่เด้
กินสะเดาก็กินชิมนิดนึง เอาไปใส่ปากอุ้ยขมเพิ่นว่า
บ้ารอบที่แล้วกินได้ตั้งเกือบกำ
อืมเกือบกำ
สามวัน
<laughs> กำนึงกินได้อาทิตย์นึง
นี่กินผักเปลืองไหม
กินผักมากๆมีวิตามิน เท่าไหร่ภาษีฮัก ภาษีฮักห้าร้อยกว่าเท่าค่าบ้าน พี่น้องคลิปยาวนิดนึงเด้อวันนี้ คุยกัน บ้านเองบ้านเองเนาะสนุกสนุก พี่สาวก็ย้ายบ้าน อยู่เมืองนอกกันงี้แหละถ้าค่าบ้านแพงทำงานจ่ายภาษีภาษี ครึ่งต่อครึ่งก็ไม่ไหวต้องหาที่อยู่ใหม่เอา ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าทำงานเดือนนึงก็ เอาไปจ่ายขมืดลูกเต่าทางบ้านเองก็มีเนาะ พ่อแม่เองอีก ก็ยังดีกว่าไปนอนตากฝนแล้วพี่น้องเลย อยู่เมืองนอกมันไม่ได้มีแดดมีไอ้กระเถียงน้ำคืออย่างบ้านเองได้นอน กระทงกระท่อมได้ ก็นี่มันหนาว ทั้งฝนทั้งหิมะ ไม่รู้ว่าที่เปียกอันไหนดี <laughs> แจ็คที่เปียกหิมะแจ็คที่เปียกฝน เรียกเรียกเอาเปียกแข่งกัน ตกจ่อย อ๋อตาย
พูดไม่ออก
เหงื่อออกหัวล้าน นี่ดูหลับสับ
ที่หลังจะทำเผ็ดขนาดนี้นะ
อืม ใครว่านุชมีผม ที่เปิดให้ดู ไปครึ่งนึงละ คลิปยาว
ไม่ได้เผ็ดเผ็ด
คลิปยาวแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้าทุกๆคน
มันก็แล้วไว้แท้
กินข้าวแซ่บๆจ้ะ ฝันดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าค่ะ โผล่มาแน่ รอพี่สาวสวัสดีโผล่มาสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี
จะเห็นเขาไหมนะ สวัสดีค่ะ
แค่นี้ก็อาจจะนะพี่น้องเนาะ <laughs> เราอ่าน